สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ อันนี้ป๊าป๊าเรา ไปเอาเปลือกทุเรียนจากร้านแม่มณี ร้านแม่มณีขายทุเรียน ที่ตลาดอัยรานะจ๊ะ นี่แม่มณีให้มา เข่งโบรเลย อันเนี้ยเป็นปุ๋ย โพแทสเซียม ได้เป็นอย่างดี ที่เราหมักไว้เห็นป่ะ นี่เปลือกทุเรียน นี่ถังใหญ่เลย ทีนี้มันมีเยอะ ใครอยากทำก็ เอาไปสามกิโลต่อน้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโลนะ ใส่น้ำให้ท่วมๆแล้วหมักเอาไว้ หมักเอาไว้สักประมาณสิบห้าวันหนึ่งเดือน กรอง คือกรอง ใช้แก้วกาแฟหนึ่งกาแฟนะ กรองเอาแต่น้ำแล้วใส่ไปที่น้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตร แล้วรดราดต้นไม้ต้นพืช รดราดไปเลยทุกสามวัน ใบก็จะใหญ่โพแทสเซียมเนี่ยมันทำให้ พืช มีขนาด ใหญ่ มีผลโต สีสวย เพราะฉะนั้นเรียนรู้กันไป อันนี้ ได้มาเยอะขนาดนี้ทำไง ใครจะเอาไปรองกระถาง แล้วปลูกต้นไม้ก็ได้นะ ได้ ส่วนเรามี ไอ้นี่ รอบบ้านเลย น้ำหมักรอบบ้าน เราจะทำแบบนี้ เห็นปะ เราจะเอาเปลือกทุเรียน เทใส่ไปเลย หมักไป แบบเนี้ย ทุกกระมัง เดี๋ยวเราจะ ทยอย เอ่อเก็บเปลือกทุเรียน ใส่ เยอะไหมเยอะ ใครจะไปโยนโยนใส่กระถางก็ได้ เดี๋ยวให้เขาย่อยสลายเอง แต่มันก็จะช้า จะต้องช่วย เอาจุลินทรีย์มาช่วยย่อย เนี่ย แล้วเอาไปใส่ ทุกกระมัง แล้วแต่ใครจะเอาไปใส่กระทงกระถาง เขาเป็นปุ๋ยชั้นดี เขาเอาไปทำไอ้นี่ด้วย ถ่าน เห็นป่ะ ถ่านเปลือกทุเรียน โอ้ย มีประโยชน์หมดแหละ อัดไปก็เจ็บตาไป เรามีปัญหาเรื่องสุขภาพดวงตาที่หลายๆคนรู้ อันนี้เราอัดเก็บไว้ก่อน ปล่อยตอนไหนค่อยว่ากัน เห็นแล้วมันต้องอัดไง คนที่ทำช่อง YouTube เนี่ย นะ มันเห็นอะไรไม่ได้หรอก มันก็ต้องอัดเก็บ เป็นคนชอบถ่ายรูปใช่ไหม พวกเราจะติดนิสัยถ่ายรูปถ่ายวิดีโออัดวิดีโออะไรแบบเนี้ย เป็นสัญชาตญาณของยูทูบเบอร์ <laughs> เจออะไรก็ถ่าย วันนั้นเจองู เอ่อ งูสิง ไม่ใช่งูสิงดิ เอ่อ งูแสงอาทิตย์ ถ่ายไม่ทัน เมื่อก่อนเจองูก็วิ่งหนีป่าละ วิ่งหนีเลยอ่ะ เดี๋ยวนี้พอเข้ากลุ่มงู เราก็แยกชนิดได้ละ อันไหนงูมีพิษ ไม่มีพิษ งูพิษอ่อน งูชนิดไหนที่ไม่มีพิษแล้วดุร้าย ไอ้พวกพี่ห้าว พี่ห้าว งูทางมะพร้าวนิสัยเขาค่อนข้างดุ แต่เขาไม่มีพิษไง ทีนี้เราเรียนรู้กันไป ไม่ได้ใส่ถุงมือ รีบถ่าย นี่ แล้วก็เอาไปใส่ใส่ไว้ตาม ทำให้ดูเฉยๆ เดี๋ยวเราก็เอานู่น ไอ้หนึ่งก็ยังไม่ได้เก็บ ใส่ตรงนี้ก่อนนะ ยังไม่ได้เก็บ ยังไม่ได้กวาด มีถังไว้รอบบ้านเลย <laughs> ยังไม่ได้เก็บเลยเนี่ย นี่แล้วก็เทใส่เลย แบบเนี้ย หมักไป ทุกกระถาง รดราดต้นพืช ต้นพืชเขาจะได้แข็งแรง อู้ กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบขาว อ่ะ อาการไม่ค่อยดีนะจ๊ะ เดี๋ยวต้องจัดการซะหน่อย มะเขือเทศ ปลูก เอาไปเลยโรยหวานๆไว้นะจ๊ะ มาเก็บใหม่ ใส่ไป ใส่ให้ทุ่มๆหน่อย นี่ ใส่ไปให้หมด เรามีถังหมักรอบบ้าน แล้วก็จะเอามาใส่ไว้รอบบ้านเลย อึ๊บ นี่เปลือกทุเรียน อย่าทิ้งนะจ๊ะทุกคน อืม หมัก ใครไม่มีน้ำตาลทรายก็เอาน้ำหมักเศษอาหารหมักใส่ได้เลย เดี๋ยวเราจะไปใส่ทุกกระมังเลยนะ ไปละ เรามีอาการเจ็บตาเคืองตา ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพให้ดีๆเด้อ สุขภาพต้องมาอันดับหนึ่งนะจ๊ะ หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้ แค่นี้นะ